สองดอก สามดอก ดอกหนึ่งอู้ผมเห็นดอกหนึ่งครับผม อู้ดะสี่ดอก นะครับ โอ้ อู้ดะ นี่ครับ พอมูลแล้ว กระเด็นมาพลิก ดอกหนึ่ง นี่ครับ ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภูสุคนมื้อนี้กับพาขึ้นภูคือเก่าครับผม มาแก่เห็ดเผาะหมองเก่าเมื่อวานนี่นะครับเมื่อวานนี่ได้ได้ไปหน่อยนึงนะครับเนาะ
เจ้า สวัสดีเจ้า
มื้อนี้ก็ลองมาหาเบิ่งอีก
ขึ้นระหว่างทางเจ้า
บ่รู้ว่าสิหมานบ่
นี่
นี่ระหว่างทางก็พออยู่นะครับเส โอ้นี่ครับหาดอกแล้วครับผม
นี่
แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี่ครับบ่รู้ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ก็หายากอยู่นะครับผมมันออกบ่หลายนะครับออกบ่ดก โดนๆไปพอดอกหนึ่งสองดอกนะครับ เมื่อวานนี่ลืม แนวเขียนะครับมื้อนี้บ่ลืมนะครับนี่ มานำอยู่ครับ นี่นะครับเห็ดเผาะเนี่ย เขียเห็น สองดอก นี่ อุ้ย อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ ดอกน้อยๆมันฟอเบิร์ดครับผม ได้ป่ะเนี่ย เหี่ยวนะครับ เบิดแล้วครับ เอ้นี่เดี๋ยวดอกหนึ่ง นี่ครับ นี่ นี่ครับผมดอกนึง นี่นี่เด่น โอ้ดอกนี้ เป็นแมงแล้วครับผม บ่ เชียร์เล่นไปเรื่อยๆครับผมถ้าพ่อเดียวนี่นี่นี่ นี่นี่พี่น้องครับผม นี่นี่นี่อีก สามดอกสี่ดอกครับ เนี่ย นี่วะ นี่อีกนะครับเนี่ยดอกนึง โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ เฮ้ย นี่อีก สองดอก เคลียร์เหรียญไปเรื่อยๆนะครับผม พอไปเทียละดอกสองดอก เวลาถ่ายบ่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยเสียดายเสียดายดอกน้อยมันฟอนะครับผมเกิดมาเจอแรงข้างก้อนนะครับ นี่ ดอกน้อยมันฟอเต็ม นี่ครับผมดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่เลย นี่ มีมูลบ่ โอ้บ่แม่น บ่ค่อยดกนะครับผม เห็ดเผาะแถวบ้านก็ที่หายากๆประมาณนี้แหละครับ มองละดอกสองดอก นี่ บ่มีเลยนะครับดอกเดียว นี่เดียว นี่ดอกหนึ่งสองดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ครับเนี่ยเห็นบ่ อู้สามดอกน้องครับผม นี่ สามดอก ดอกนี้เลย นี่ นี่อีกบ่ นี่เด็กนี่ ดอกหนึ่ง นี่ครับเนี่ย โอ้แม่น อีกดอกหนึ่งนะครับ เนี่ย ใจเย็นๆนะครับผมหาเห็ดเผาะใจห้อนบ่ได้ครับผม ค่อยๆเคลียร์หาค่อยๆเน้มหาเนาะครับเนาะ นะครับ เนี่ย มีหมูนบ่ เฮ้ยนี่นี่ อู้ดอกไง นะครับ หมูมันอีกดอก มีอีกบ่ เฮ้ยนี่เดียวนี่นี่นี่ อุ้ยอู้ดีดอกเดียว อู้เพีย เบิ้งพี่น้อง นี่ครับเบิ้งทางนี้ครับผม สามดอก โอ้บังนี่ หกดอกแล้วครับผม มีอีกหรือเปล่า เปิด นี่ครับ หกดอก มองนี่ได้หลายดอกแล้วนะครับ เห็นบ่บ่แม่น นี่มันเกิดลงมาเป็นสายแบบนี้ครับถ้าพ่ออยู่พุ่นก็ลองเคลียร์ ทางล่างลงมานี่นะครับเนาะนี่ครับผมได้อยู่นี่ครับ เกิดอยู่ เป็นเส้นเดียวกัน เคลียร์ได้สองดอกครับผม เบิ่งดอกน้อยมัน ดอกน้อยมันนี่ฟอร์เบิร์ดครับผม บ่ใหญ่ดอกนี่ นี่ดอกนึงนะครับ โผล่ออกมาแล้ว สองดอก นี่ดินแตกๆนี่เห็นบ่ครับนี่ ต้องแนมดีๆนะครับผมสังเกตดีๆเดี๋ยวเคลียร์ให้เบิ่งนะครับเนาะ นะ สองดอกสามดอก สี่ดอก ดอกน้อยมันอู้ไม่ใหญ่ดอกดอกน้อย นี่นี่ดอกนึง ห้าดอกครับผม มีอีกบ่ นี่เด้นี่เด้ หกดอก นี่ครับผมดอกหนึ่ง ดอกเดียว นี่ครับผม <laughs> สะสมไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ เห็ดเผาะ พออีกแล้วครับดอกหนึ่ง อ่ะลองเคลียร์บางอีกมีหมูบ่ ดอก นี่แมน สองดอกนะครับ เคลียร์มั่วๆนี่ เคลียร์เทียเดียวฟงโด่งเลยครับสองดอกนะครับ เบิ่งมีมูลบ่บัดนี้ เห็ดเผาะตื่นกล้องครับผมตั้งกล้องแล้วบ่ค่อยได้ <laughs> พอแล้ว นี่ครับ มีอีกบ่ ดอกเดียว ดอกนึงครับ เห็นไหมครับเนี่ย ดอกหนึ่ง นี่นะครับเนี่ย คือว่ามีหมูมีพวก ดอกหนึ่ง โผล่แล้วครับดอกนี้ นี่นะครับ สองดอก นะครับโอ้พูดอะ นี่ครับ พอมูลแล้ว กระเด็นมาพลิก ดอกหนึ่ง นี่ครับ สี่ห้าดอก นี่ดอกหนึ่ง น้ำเทียก็อยู่ใต้ก้อนหินครับผม เปิดแล้วครับ หกดอก นี่นะครับดอกหนึ่ง นี่ครับดอกหนึ่ง สองดอกแล้วมอง สามดอกนะครับ เสียหน่อยมันโอ้ตายเบิดพี่น้องเลย ฝนบ่ดีครับผมปีนี้ นี่ครับสองดอก อยู่ใต้ก้อนหินครับผมยุงสิครับ งัดออกจังไดมาอยู่สิเนี่ย สองดอกใหญ่ๆ เห็นไหมครับเนี่ย ดอกน้อยมันบ่ได้กินดอกพอหมดแล้ว นี่นี่นี่ดอกนึง ครับ สองดอก สะสมไปเรื่อยๆครับ นะครับ ดอกน้อยมัน โอ้ย แมงเจาะ อู้เน่าเบิด นี่เด็ นี่ก็เน่า อืม อืมได้อยู่ครับดอกนี้ เน่าไปสามดอก โอ้ หลายดอกอยู่ สามดอก สองดอก ดอกน้อยมัน นี่ โอ้ยขึ้นลาเห็ดก็ได้ ได้ดอกเดียวครับผม นี่ ดอกนี้ดอกนี้ แม่นบ่บ่แม่น มองแล้วดอกครับผม เนี่ยสามดอกเลยครับมองเนี่ย เปิดไป สองดอก สองดอกนี่ โผล่มาเห็นนะครับ ดอกนี้ ดอกนี้ สองดอก โอ้ดอกเป็นยังไงนี่เนาะ พอดอกหนึ่งอู้ผมเห็นดอกหนึ่งครับผม อู้ดะสี่ดอก นะครับ ห้าดอก นี่ โอ้หมองนี่เป็นกองเลยครับผม มีอีกบ่ เอานี่ครับผม นี่ได้แกงอยู่นะครับเห็นว่าก็ได้ อีกดอกนึงนะครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งหมูมันก่อน นี่บ่ นี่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  จ่ายมันนี่ สอง ดอกนี้ฟอ เหี่ยว อีกนะครับ เกิดอยู่กับดินแก่นๆนะครับผมเนี่ย ดินไม่ได้ร่วนนะครับ สองดอกสามดอกเหี่ยว เหี่ยวเบิดครับผม เสียดาย เหี่ยวจนเมื่อยแล้วพี่น้องครับผม ได้เบิ่งเห็ดได้หลายบ่
เจอเจอเจอ
พ่อติ
เพราะ
โอ้ย เอากล้องมาถ่ายคือ
นี่
หมานเถอะ สองดอก
นี่ หน่อยค่ะ
โอ้ดอกน้อยมันพอหมด
ดอกเดียวอ่ะ นี่กำลังออกเจ้า
โอ้ยมันบ่ใหญ่ดอก
เออ
เกิดมาเจอแรงเนาะครับเนาะเห็ด
เจอแดง
มันท่านที่หลายอยู่นั่นนี่
ของแท้ได้ตอนนี้เจ้า
โอ้ ตื่นกันไป เอาละครับผมก็คือสิพอสำนีนะครับเดี๋ยวย่างลงเขาแล้วครับ สวยเติบแล้วครับผม งานที่ได้ หายากอยู่ครับผมรวมกันกันอาจจะได้แกงอยู่นะครับ
ได้ก็อุ้ยเอ็นได้หลายเลยเพลงวันนี้
อ่ะ คนละหน่อย
โอ้คือได้หลายแท้
บ่หลายนะครับเนาะ โอ้เบิ่งผลงานครับ นี่ผลงานนะครับเนาะอันนี้ของน้องแพงครับผม
อืม
ใครจะกระจันก็ได้เห็ดเผาะก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะได้กัน
ได้ไข่จักรจันทร์กับเห็ดเผาะเจ้า
บ่หลายได้ผู้ละน้อยนะครับหายากอยู่ครับอันนี้ของผมนะครับได้หลายเติบ
บ่าวไทยบ้านได้หลายเลยเพลง
เห็ดเผาะมันเสียหลายครับผมมันบ่ค่อยดี อันนี้เม็ดก็บ่ค่อยเต็มนะครับผมเม็ดมันหลวมๆอยู่แต่ว่าขาวเนาะ
ขาวเจ้ามันขาว
เออ เห็ดเสียดายมันเกิดมาบางหันมันเจอแล้งนะครับเจออากาศร้อนดินแห้ง ฝนตกซ้ำมันก็สะนาดินออกครับผมมันก็เลยโผล่ นี่เคลียร์เอาก็ได้ ประมาณนี้ครับผมบ่หลาย พอได้อยู่พอได้กินครับ ก็คือสิมีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ที่กลับบ้านก่อนนะครับสวยเติบแล้วครับผู้ใดอยากมาหาลองเบิ่งก็ลองมาได้นะครับเห็ดเผาะก็พอมีให้เก็บอยู่นะครับห่างๆกับบ่หลายปานใดนะครับ อ่า พอได้อยู่พอได้กินครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติดการตามเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไหมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ไปกลับบ้านเนาะบัดนี้